ถ้าจะทำอะไรแบบเนี้ย ไปทำที่อื่นอย่ามาทำที่นี่
อุ๊ยอ้วนขึ้นปะเนี่ยตอนนั้นยังไม่เห็นอ้วนขนาดนี้
คนรวยคือคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิต
ถ้าเป็นแบบนี้ ครอบครัวจะไม่ยอมรับนะ
สิ่งที่เกลเป็นอ่ะมันคือแบบรักมือสองนะ
ตอนนั้นก็เป็นเด็กมีปัญหาประมาณหนึ่งเหมือนกัน เคยโดน bully หนักๆค่ะ ช่วงสมัยมัธยม สมัยม.ต้นเลยค่ะ แบบว่านิ้งก็เริ่มโตเป็นสาว แล้วก็เริ่มอยากแต่งหน้าแต่งตัว เริ่มแบบค้นคว้าเขาเรียกอะไร เริ่มค้นหาตัวเองมากขึ้น ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเหมาะกับสไตล์ไหน เราเหมาะกับการแต่งหน้าแบบไหนรวมถึง นิ้งเป็นคนที่ไม่ได้สวยตรงตาม beauty standard ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าบางที makeup มันอาจจะช่วยเราได้ เราอาจจะแต่งหน้าอีกนิดนึง มันอาจจะสวยขึ้น แต่กลายเป็นว่าการแต่งหน้าของเราหรือแบบเลเวลในการพยายามมั่นใจในตัวเองของเราอะค่ะ มันทำให้คนอื่นหรือหลายๆคนรู้สึกว่าแบบสิ่งนี้มันมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลย โดน bully หรือแม้กระทั่งแบบเปิด Facebook มาสมัยก่อนใช่ไหมคะ เปิดมาก็จะเจอคนโพสต์ status ด่า แล้วก็มีเพจ anti ก็มีตอนนั้นคือแบบว่าโดนหนักมาก
มันมีคำพูดหรือมีประโยคที่เราได้ยิน ในตอนนั้นไหมคะที่รู้สึกว่า ส่งผลกับใจเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ได้ยินคำพูดคำหนึ่งจากคนใกล้ตัวเรามากๆ ว่าแบบ ถ้าจะทำอะไรแบบเนี้ย ไปทำที่อื่นอย่ามาทำที่นี่ ตอนนั้นนิ้งรู้สึกว่าแบบเกิดมาทำไม
ประกวดดาวเดือน แล้วตูนก็ชนะเป็นดาวเดือนมหาลัยเราอาจจะไม่ใช่คนที่หน้าตาดีที่สุดในตอนนั้นยังมีคนที่หน้าตาดีมากๆอะไรแบบนี้ครับทำให้ตูนรู้สึกว่าตูนมักจะได้ยินคำพูดของคนที่แบบเวลาตูนไปทำงานให้กับมหาลัยจะได้ยินคำพูดว่าคนนี้มันหน้าตาไม่เห็นดีทำไมคนนั้นถึงไม่ชนะทำไมตูนถึง อ้วนกว่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่มหาลัยก็คือตูนข้างแทบจะคลั่งผอมเลยแบบไม่อยากกินอาหาร กินบุฟเฟ่ต์แล้วก็อยากจะล้วงคออ้วก พอตูนไปทำงานมหาลัยงานหนึ่งที่แบบว่าต้องมี คนมาแต่งหน้าให้เขาแต่งหน้าตูนแล้วเขาบอกว่าอุ๊ยอ้วนขึ้นปะเนี่ย ทำไมแบบตอนนั้นยังไม่เห็นอ้วนขนาดนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดที่ตูนรู้สึกว่ามันก็ฝังใจตูนอยู่หลังจากนั้นตูนก็กลับไปล้วงคออ้วกหนักเลยครับ น่าจะเริ่มช่วงม.3 แต่ว่ามันเป็นมาเรื่อยๆแต่ว่าคนรอบๆตัวเพื่อนต่อยเพื่อนสนิทว่าก็น่าจะรู้น้อยแต่ว่าเรื่องนี้เป็นแบบมานานมาก
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนไอซ์จะคิดว่าไอซ์แบบอยากรวยเพราะไอซ์มองว่าคนรวยคือคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตแหละเขามีเงินมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยคือมีออกไปเจอเพื่อนบ้างแต่ทุกครั้งที่ออกไปอ่ะเราจะรู้สึกว่าเวลาที่เราเสียไปตรงเนี้ยเราเอาไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะนะเราเอาไปทำงานเราไป ทำอะไรที่มันแบบ productive ได้มากกว่านี้ซึ่งพอวันที่ไอซ์ได้เงินล้านมาแบบในบัญชีเป็น1ล้านเป๊ะๆอย่างเงี้ย ไอ้ไม่รู้สึกอะไรเลยข้างในมันว่างเปล่ามากๆ คือไอ้รู้สึกไม่มีความสุขกับการทำงานแล้วเริ่มไม่มีแรงจะตื่นพอตื่นแล้วมันเหนื่อยทำทุกวันเหนื่อยไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังจะได้อะไรกลับมาอะไรเงี้ยพอเป็นแบบนั้นอะ ไอ้ยิ่งกดดันตัวเองมากขึ้น เหมือนปกติทำงาน5ชั่วโมงเงี้ยไอ้ทำไปเลย10ชั่วโมงคือใช้ตัวเองอย่างหนักไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับคือนอนไม่หลับแบบ ไม่สามารถหลับด้วยตัวเองได้ต้องใช้ยาที่สามารถทำให้หลับได้อะไรเงี้ยเคยแบบอยู่อย่างนั้น2วันไม่นอนมันก็เลยไปถึงจุดนั้นที่แบบ ไม่ไหวแล้ว
มันเป็นช่วงเวลาที่ไอซ์แบบหมดแล้วอะทุกคนคือมันหมดแล้วจริงๆแบบพลังงานในตัวมันหมดเกลี้ยงเลยอะมันเหมือนโทรศัพท์ที่แบบแบตหมดเครื่องดับไปเลยอะ
คือทุกครั้งไอจะยังเชื่อมั่นในตัวเองเสมอว่าไอจะผ่านไปได้ไอทำได้แต่พอมาถึงครั้งนี้ไอมีแต่ความคิดลบๆที่มองตัวเอง
ตั้งแต่ประถมแล้วหนูก็จะไปอยู่กับเพื่อนผู้หญิงถ้าในโรงเรียนนะแต่ถ้าอยู่ที่บ้านหนูก็จะแบบอีกบุคลิกหนึ่ง คนที่รู้คนแรกเนาะคือแม่แล้วแม่ก็ดึงเราออกไปพูดว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ครอบครัวจะไม่ยอมรับนะ อยากให้เขายอมรับในตัวเราบ้าง งั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเพื่อที่จะให้ คนอื่นอะ ยอมรับตัวเองที่บ้านทำโรงงานโซฟาเนาะทำเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เราก็แบบ เราต้องทำงานสายนี้หรือว่าทำอะไรพวกนี้มันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อยที่แบบเรา ต้องทำ อะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเองให้คนในครอบครัวหรือว่าคนอื่นยอมรับในตัวเรา ม.4 ใช่ไหมมันก็จะมีอีกงานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ครอบครัวภูมิใจก็คืองานกีฬาสีแล้วพอถึงวันที่เราแข่งจริงๆอะค่ะเราก็ชวนพ่อกับแม่ตายายย่ามาหมดเลยเจ้ามาทั้งครอบครัวมาติดโรงเรียนพอขับรถมาถึงปุ๊บแต่เรากลัวเขายอมรับไม่ได้อะในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเต้นอะไรแบบนี้ณโมเมนต์นั้นหนูบอก กับครอบครัวว่า เต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้เลย ผลประกาศว่าสีเราได้ที่หนึ่งแต่สิ่งที่หนูรู้สึกณตอนนั้นคือ หนูไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่หนูทำเลยมันไม่ได้มีครอบครัวอยู่กับเราแล้วนะตอนนั้นเพราะเราปฏิเสธให้เขากลับบ้านไปหมดแล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้กับตัวเองแบบร้องไห้เป็นบ้าเลยอยู่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ในห้องน้ำคนเดียวไม่ได้บอกใคร เลย
คนอื่นพูดถึงเราว่ายังไงบ้างคะ
ก็เป็นคนสดใส energy เยอะ หัวเราะชอบทำให้คนแบบหัวเราะ ก็พอเราโตขึ้นนะเนาะมันก็จะมีแบบ อะไรหลายอย่างมีปัจจัยหลายอย่างทำให้เราคิดเยอะขึ้นระวังตัวมากขึ้น ไม่สามารถปล่อยจอยอะไรได้เหมือนแบบเมื่อก่อนแล้ว พอกลับมาย้อนคิดก็เรามีหลายอย่างเหมือนกันนะที่หลายคนอาจจะแบบไม่รู้เพราะว่าเราก็เก็บเอาไว้ไงเพราะเราไม่อยากให้ ใครเศร้าไปพร้อมๆเราอ่ะ
มันเคยมีครั้งไหนที่ hurt มาก
มีค่ะ ก็เคว้งเลยคิดว่าแบบ อยู่คนเดียวแล้วอ่ะ ไม่เหลือใครไว้ แชร์ความทุกข์และความสุขแล้วคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าที่เกลรู้สึกแบบนี้เป็นเพราะว่า มันอกหักหลายเรื่องเช่นแบบ เรื่องคุณแม่อะไรเงี้ยคือเสียคุณแม่
มาว่าเกลเซ็กซี่ปะ
คือเกลแบบไม่ได้โฟกัสอะไรเลยนอกจากคุณแม่มีชีวิตอยู่เพื่อเขาเลยอ่ะ คุณแม่เขาก็ชอบดูแบบเวลาเห็นลูกสาวออกทีวีอะ <laughs> เราก็จะแบบอยาก ให้เขาเห็นอยากให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบไปถ่ายงานแล้วก็แบบเอากลับมาอวดเขาอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่เป็นคนแบบ ใจดี ตอนที่เขาแบบป่วย มากๆแล้วอะไรเงี้ย เขาพูดแบบง่ายๆเลยค่ะแบบว่า ถ้ามาม่าไม่อยู่อะไรเงี้ย ให้แบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองได้แล้วนะอะไรเงี้ย สิ่งที่เกลเป็นอ่ะมันคือแบบรักมือสองนะที่แบบว่า เราต้องให้เขาก่อนให้คนที่เรารักมีความสุขก่อนแล้วเราถึงจะมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นแบบเป็นสิ่งที่เกลทำกับคุณแม่เหมือนกันก็คือ อยากให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยแล้วเราถึงจะมีความสุขคือต้องรอให้คนที่เรารักมีความสุขก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นกลายเป็นคนไม่เรียนหนังสือไปเลย แล้วเกรดก็ drop คุณพ่อหนิงเดินเข้ามาถาม ว่ายังอยากจะเรียนหนังสืออยู่ไหม แล้วถ้าไม่เรียนเราจะทำอะไรต่อ คุณพ่อเดินมาบอกอย่างนั้นนะคะนิ้งก็เหมือนได้สติกลับมาขึ้นมากๆ แล้วก็โอเค ในเมื่อแบบสังคมรอบข้างเขาไม่ agree กับการที่เราเป็นเรางั้นเดี๋ยวเราย้ายสังคมดีกว่า
ถ้ากลับไปอีกทีหนึ่งณวันนี้ที่คุณนิ้งเป็นแบบนี้จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นยังไง
นิ้งคงไม่ได้เลิกเป็นตัวเองค่ะ นิ้งคงไม่ได้เลิกแต่งหน้า แต่นิ้งคิดว่านิ้งคงจะฟังเสียงคนอื่นน้อยลง แล้วก็พยายามไม่ไปพูฟตัวเองกับใคร ไม่พยายามไปบอกว่าฉันโอเคนะ ถ้านิ้งอยากจะร้องไห้ตอนนี้ก็จะร้องไห้ออกมาเลย ถ้าใคร bully นิ้งก็จะร้องไห้เลย เราจะไม่เก็บความรู้สึก แล้วเราก็จะไม่พยายามบอกว่าเราโอเค
มันอ้วกเสร็จแล้วเราก็แบบเจ็บคอทั้งที่เราก็ออกกำลังกายแต่ทำไมเราต้องอ้วกออกมาด้วย เรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอะเรากินแล้วเราทำไมเราถึงแบบต้องเอาออกไปด้วยทั้งที่เวลาเรากินเราก็มีความสุขอะหลังปี3ไปครับอยู่ๆตูนก็รู้สึกว่าไม่ทำเลย ตูนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะตูนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นหรือเปล่าคนรอบตัวสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตูนในปัจจุบันอะไรแบบนี้ ไม่มีการพูดถึงว่าแบบเราต้องผอมเราต้องอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคน มีความสุขกับการใช้ชีวิต แล้วทุกวันนี้ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่แบบว่า ไม่จำเป็นต้องมานั่งเครียดว่าตัวเองจะหน้าตาเป็นยังไงถึงแม้ว่าปัจจุบันจะอ้วนขึ้นกว่าตอนมหาลัยมากๆแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่ได้รู้สึกเหมือนตอนนั้นแล้วว่าเราต้อง กลับไปผอมเท่าตอนนั้นหรือว่ากลับไปหน้าตาดีเท่าตอนนั้นหรือว่าต้องกลับไปลงเขาอ้วกไม่รู้สึกแบบนั้นเลย เรารักตัวเองขึ้นประมาณนี้ครับ
ให้ประเมินคุณไอซ์ในอดีตคุณไอซ์ว่าตัวเองในอดีตตอนนั้นนะคะ รู้จักรักตัวเองไหมคะ
ไอว่าไอคิดว่าไอรู้จัก แต่จริงๆไอไม่รู้จักเลย ไอคิดว่าสิ่งที่ไอกำลังทำอยู่นี่คือการรักตัวเองแต่จริงๆมันไม่ใช่เลย ไอแบบใช้งานตัวเองอย่างหนักเหมือนเราจะไม่มีวันเจ็บป่วยแล้วไอก็รู้สึกว่าทำไมไอถึงใจร้ายกับตัวเองขนาดนั้นเลยอะทั้งที่คนที่พาเรามาได้ถึงจุดนี้ก็คือตัวเองไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงด่าตัวเองขนาดนั้นทำไมถึงด้อยค่าตัวเองมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนให้กำลังใจไอเยอะมากให้กำลังใจแบบจริงๆมีประโยคนึงคือ การที่เราทำเหมือนเดิมแล้วเราจะหวังผลลัพธ์ที่ต่างไปอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ ไอกลับมาตั้งสติ reset ตัวเองใหม่คุยกับตัวเองใหม่เขียนออกมาเลยไอเขียนความรู้สึกตัวเองที่กำลังรู้สึกอยู่นะตอนนี้ว่าไอรู้สึกอะไรเป้าหมายไอคือแบบไออยากให้ทุกวันมันเป็นวันธรรมดา
เราก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ครอบครัวอย่างป้าค่ะเขาออกงานสังคมบ่อยเนาะพอเขารู้แล้วว่าเราแต่งหน้าทำอะไรเป็นแบบเนี้ยมันจะมีงานแต่งของพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเราเราก็จะแบบแต่งหน้าให้นิดหน่อยครอบครัวก็จะเห็นแล้วว่าเราทำได้นะอะไรเงี้ย ตอนที่พ่อมานั่งตรงหน้าเราแล้วบอกว่าอ๋อแต่งหน้าให้ปอตัวลอกเอี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขาน่าจะยอมรับเราได้แล้วไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามเราจะทำอะไรอยู่ก็ตามแบบเนี้ย วันนั้นหนูก็เลยแบบ กัดอกเนาะภาษาเหนือคือกัดอกจุกในใจอะเจ้าว่า ครอบครัวน่าจะยอมรับได้เราได้แล้วแหละแต่ว่า เขาอะไม่รู้ว่าเขาจะปฏิบัติกับเรายังไงเขาไม่รู้วิธีว่าจะรับมือกับคนคนนี้ยังไง ถ้าเป็นภาษาเหนือมันจะแบบ โล่งโซ่อะเหมือนเอาภูเขาออกจากอกไปเลยอะหนูรู้สึกโล่งรู้สึกเป็นอิสระรู้สึก ดีใจเราไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วเราสามารถเป็นใครก็ได้ที่เราเป็นอะไรเงี้ย
คำชมไหนที่เรา happy มากๆที่เราได้จากพ่อแม่คะ
ลูกสาวคนเก่งของแม่ของปออีมั้งคะมันเป็นคำพูดที่ ลูกสาวเนาะลูกสาว ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเนาะเราก็จะรู้สึก ดีใจ
เวลาที่เราร้องไห้กับอะไรเยอะๆอะแบบว่า เหมือนแฟนจะคอยเตือนสติตลอด เวลาที่เราแบบรู้สึกแย่แล้วเราต้องเสียน้ำตาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบพูดว่าแบบจำได้ไหมว่าน้ำตาเธอ แบบร้องไห้ให้แค่คุณแม่นะอะไรเงี้ย แต่แบบเสียน้ำตาให้คนอื่นด้วยหรออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบฉุกคิดว่า เรายกเว้นการร้องไห้ให้แค่กับคนที่แบบ มีค่ากับเราอะไรเงี้ยค่ะ
คุณคิดว่าการแบบรักตัวเองมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
สำคัญมากแล้วเราก็เริ่มโฟกัสตัวเองได้ง่ายมากขึ้นแบบว่าอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายมากขึ้นก็เลย ลอง ไปเที่ยวโดยที่แบบ ไม่ได้ต้องรอใครบ้างอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกแบบเหมือนหันกลับมามองตัวเองมากขึ้นค่ะ
คือไปคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ไปคนเดียวค่ะ ช่วงแรกๆก็จะไปแบบ ต่างจังหวัดก่อนเหมือนเป็นเกสต์เฮาส์ที่แบบว่าไปรู้จักคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีที่แบบ มีคนรับฟังเราในขณะเดียวกันก็เขาก็ไม่ได้ตัดสินเรา
นิ้งไม่ติดค้างอะไรเลย กับคนอื่นเข้าใจมากกว่า มันไม่มีใครที่แบบว่าเกิดมา 100% แล้ว perfect แล้วไม่เคยทำผิดพลาด นิ้งเองยังทำพลาดตั้งหลายเรื่องเลยนิ้งลดการแสวงหาความยอมรับจากคนอื่นลงค่ะ เมื่อนั้นน่ะนิ้งรู้สึกว่านิ้งรับตัวเองได้มากขึ้น
ปัจจุบันอะตูนยอมรับตัวเองมากว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนถ้าถามว่าอยากให้คนอื่นยอมรับในสิ่งที่เราเป็นไหม ทุกคนต้องอยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเริ่มที่จะยอมรับตัวเองก่อนอะ ยังไงคนอื่นก็ไม่ยอมรับเราครับ
อย่างไอซ์คือไอซ์แค่เริ่มจากทำอะไรเพื่อตัวเองแบบนิดเดียวแบบเรื่องเล็กน้อยมากๆไอซ์รู้ว่าไอซ์ชอบกิน matcha อย่างเงี้ยไอซ์ชง matcha ให้ตัวเองกินทุกวันไอซ์มีความสุขแหละ ความรู้สึกข้างในมันจะบอกเราอะว่าอะไรที่เราทำเพื่อตัวเองมันมีความสุขจริงๆนะ
เสียดายเวลา มากกว่าเพราะว่าเราแยก character เนาะเราแยก character ตอนอยู่กับเพื่อนไปอีกแบบหนึ่งอยู่กับครอบครัวไปอีกแบบนึงถ้าวันนั้นเราแบบเปิดเผยตัวเองไปเลยแบบเต็มที่ 100% แบบเนี้ยว่า เนี่ยคือเรานะเขาจะยอมรับหรือยอมรับเราไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องนึงแต่เราควรจะเป็นตัวเราแท้จริง 100% เลยคนที่ไม่ยอมรับ จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือเราเอง
ถ้ามีคนที่กำลังจมกับความทุกข์อยู่ก็ อยากจะบอกว่าให้มองมาที่เกล แล้วก็ให้รู้ว่าเรายังอยู่กับปัจจุบันนะ อะไรที่มันยังทุกข์อยู่มันคืออดีตไปแล้วมันคงจะดีมากๆเลยถ้าแบบทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเอง ค่อยๆก็ได้แบบว่าไปพร้อมๆกับเกลก็ได้เกลจะช้าแต่ทุกคนก็แบบมีสิทธิ์ช้าบ้างมีสิทธิ์เร็วบ้างได้เหมือนกัน ไม่ต้องรีบร้อน แต่ขอให้ มีความคิดที่อยากจะรักตัวเองก็พอ